คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไลฟ์สไตล์นายเต้ย
สวัสดีครับนาน่าวันนี้ก็มาพบกับผมช่องไลฟ์สไตล์นายเต้ยนะครับ วันนี้ผมก็จะพานาน่า มาหายิงหนู ตอนนี้กำลังเดินทางกับผม วันนี้มาก็นาครับผมกำลังพายเรือข้ามไปหากองเขายิงหนูวันนี้
มันนกเว้ย
จักกี่คือไม่ดอก
ใช่ยังกระติกจ่อยังกระติกมาได้
<laughs> นี่มามาหากองเขาไปก่อนครับ ตามภูมิใหม่ตามเนี่ย ตามชายห้วยนี่ครับนี่ ก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าผมจะมีผลงานมาให้นานาดูกันไหม
จะมันจะมัน
นี่ก็ มารอติดตามชมกันนะผม ครับนานานี่มาถึงบ่อนที่จะกองเขาหนูแหละ นี่นาผมก็ทำการ แหวกหาร่องหารูน่ะ <laughs> แหวกหารอยหนูกิน ก็จะเอาเขาไปกอง หมุนเข้าไป หมุน
โอ้ทางเลย ทำเวลาขำแล้ว โอ้โหรอยหัวมากินด้วย
อืม อืม
ตกเห็นไหม เห็นของใครดูดิทำเลยดิ
ข้างบนเอาตรงมือนะก้อยนะขึ้นทำรูใหม่
เอาแค่ เอาแค่นี้นะ
นี่
ไปเอา
เอาลงเอาลงจังหน่อย
อืมไปเอา
อ่ะเห็นแล้ว ครับลักษณะการกองเข่าก็เนี่ยที่ทำรูไว้แล้วก็นู่นกองเข่า ข้างในเนาะเห็นไหม
มองเห็นไหม ทางเขา
ลักษณะ ทางทางแล้วก็ไปหยอดเข่าข้างในนู่นครับ นู่นมองเห็นไกลๆ
เบาอยู่เลยเตย
ของตรงนั้น
อืมกองตรงนี้ ไม่อยาก ร่องของกูตรงนี้นี่ นี่
ทำทางดีจังหน่อยครับผมจะได้เดินไม่ดังหนูจะได้ไม่ตื่น
เรื่องหัวกองเก่าเลยนี่ บอกมันเขียด เดินมาลองดูได้ น้อยนะลง
ครับนะเมื่อกี้ก็เป็นการกองเขาผมไม่ได้กองหรอกให้หน้าผมกอง <laughs> ผมก็ลืมแล้วดูทางหนูดู อะไรเวลาหนูกัดกินอะไรก็ลืมๆไปไม่ได้ทำนานครับ ก็ให้หน้ากอง
กูไว้เดินมานี่เองแต่ข้ามทางทาง
นะ
ทาง โอ้ยคุณมาดักกลับด้วย มันพ่อจะหนูเถอะ
ยังไงเดี๋ยวก็ มารอติดตามคืนนี้นะว่า ผมจะหมานไหม <laughs> เดี๋ยวก็รีบกองเขาครับเดี๋ยวค่ำเร็วเนี่ย ห้าโมงกว่าแล้วตะวันจิตตกดินแล้วครับ เดี๋ยวจะกองเขาไปแล้ว ไงมาติดตามชมกันนะครับผม ครับนะนี่ผมก็ได้กองเขาเสร็จแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวหน้าผมก็จะไปกองฝั่งนู้นทางนู้นอีกคนละฝั่งครับผมผมจะเดินมาดูกองเขาก่อนเดี๋ยวจะ ลืมหากองเขาไม่เจอครับ ชักกองจะกอง สนะขึ้น มาเก็บรายละเอียด มาเก็บรายละเอียดทาง ครับก็ทางทางขึ้นไปอย่างนี้ นู่นแล้วก็เดินขึ้นไปดูกองเขาข้างในนู่นครับ นี่ครับเป็นวิธีการหาอยู่หากินของบ้านผมแหละครับ ก็ เกี่ยวข้าวแล้วอะไรแล้วก็หาดักหนูยิงหนูกันนี่แหละครับ นี่โน่นในรู เขาอยู่ข้างในนะครับอยู่ในรู มองไม่เห็นนะมันมันมืดครับ มีกองเขาอยู่ ก็ทางทางไว้ที่ได้จำกองเขาได้ละ สามกอง อันนี้กองที่สี่ก็นี่ครับ ทางไว้ นี่ หากันนู่น กองเขา เห็นไหมเนาะ นู่นครับลักษณะกองเขาข้างในเนาะจะมืดมืดมัวจังหน่อยแหละครับ กี่มานไม่คืนนี่ หยิบกองเขาก่อน โอ้เห็นอยู่ ยังไงก็มารอติดตามชมแล้วกันครับนานาวันนี้ คืนนี้ <laughs> กองข่าวเสร็จแล้ว ว่าผมจีมานไหมโอ้ผมว่าก็ โอ้ห่างไปนานครับยิงหนูเป็นสิบปีแล้วนะ ตั้งแต่ เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทำ ทำมาหากินแบบวิถีบ้านเองเท่าไหร่ก็ จะได้กลับบ้านก็ช่วง นาเทศกาลแล้วครับ เทศกาลมันที่ก็สงกรานต์สงกรานต์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็อยู่แต่บ้านอยู่ว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ ปีใหม่ปีนี้ครับ เป็นโอกาสดีที่ว่าผมได้กลับบ้านแล้วก็มาจังหวะที่ เขาหายิงหนูหาดักหนูกัน ยังไงก็มารอติดตามกันกันนำหน้าว่า ผมจะได้หนูไหมคืนนี้ <laughs> เฮ้ยคือไปดู ครับแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแหละก็กลับไปบ้านไปกินข้าวกินน้ำก็ เตรียมออกมา ครับ เตรียมออกมามา มายามหนูแหละที่เองกองข้าวไว้เหมือนตอนหัวค่ำเนี่ย ยังไงก็มารอติดตามกันนะครับผมว่า ผมจะได้ตัวหนูไหมวันนี้หรือจะเห็นหนูไหมแต่น่าจะหมานแล้ววันนี้ดูทรงแหละ <laughs> มาติดตามชมกันครับผม เห็นแล้วครับ ดูแล้วครับนะ ดูแล้วครับ ดูแล้วครับผม ดูแล้วครับนะ โอ้กองแรกกับหมาเลยครับ โอ้ โอ้ กองแรกกับโดนแล้วครับผม โอ้ตัวใหญ่คันดู ไม่เว้ย โอ้ เดี๋ยวผมขอจัดการหนูกันเลยครับ นี่ครับนะ อู้ ตัวแรกก็มากองเข่ากองแรกเลยครับ หมานะครับอู้ หนูใหญ่คันดูโอ้ยมือสั่นหมดเลยผม <laughs> โอ้ โอ้ ดำเมี่ยมนะครับนี่ เทียบหาง มันหมานมันหมานครับผม ครับนะนี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้ว ก็ผลงานก็อย่างที่นานาเห็นน่ะก็ได้ตัวหนึ่งอ่ะแหละ ก็เดินหลังจากนั้นก็เดินสามสี่รอบละเดินจนขาจะพันกันเลยเนี่ย <laughs> มันยังเงียบอยู่ครับ เนี่ยก็เสียงเขาฉลองปีใหม่กันโคมคามโคมคามนี่จุดประทัดจุดอะไรตุ่มตามตุ่มตามหนูก็จะตื่นแล้ววะเนาะเออ เดี๋ยวยังไงก็ มารอติดตามกันต่อไปครับว่าผมจะมีผลงานเพิ่มๆให้หน้าหน้าดูกันไหมอืมนี่ก็ ขออภัยเรื่องแสงสว่างนะนะมันอยู่กลางทุ่งกลางท่าก็ไม่ค่อยสว่างเนาะมีแต่ไฟแบตนี่ ครับผมยังไงเดี๋ยวมารอติดตามต่อกันนะผม ครับแล้วนะ เมื่อคืนก็ไปยิงหนูมาก็ได้มาตัวหนึ่งก็เช้าก็เลย มาย่างนี่เดี๋ยวจะมานั่งกินข้าวก็ตาก็ยาย ก็พร้อมนาพร้อมตาพี่น้องครับลูกหลาน มาครับยังไงก็มานั่งมากินข้าวด้วยกันครับผม ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไลฟ์สไตล์นายเต้ยนะครับผม ก็ทริปหน้าผมจะ ไปหาวัตถุดิบแบบไหนมาทำกับข้าวให้นานาดูเดี๋ยวมารอติดตามกันนะผมขอบคุณครับ